กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องกินข้าวยามเที่ยงพี่น้องเลยแกงหน่อไม้พี่น้องป้าหน่อไม้ไหลสดๆใส่บ่แม่นใส่ถ้วยพี่น้องใส่กะละมังเลย
กระมังน้อย
กะละมังน้อยสแตนเลส
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปดี
อืมน้องก๊อปปี้ก็มากินน้ำอีกแล้วมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง มันน้องอันเนยหิวกินก่อนพี่น้องเออ
หิวแฮง
กิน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 
หิวเฮาสิสั่นเด้
กินข้าวน้ำกันเด
เฮ็ดหยังก็บ่
จัก้โมงเลย
อป้าลุงพ่อแม่พี่น้องอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะขอกราบสบายดีและสวัสดี
แม่นบ่ายโมง
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเข้ามา
แม่นางตาม
หับส้มส่องแม่น้องแก้มบุ๋มหรือว่าทุกส่องเนาะพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ของหมักพ่อใหญ่จอยนี่พี่น้อง
ของมากพ่อใหญ่จอยว่าซั่น พ่อใหญ่จอยเพิ่นยังอาบน้ำบ่
เราว่า
มันห่อนขนาดมาก
ชีพน้ำบริยากได้เราอะอยากกินเอาใหม่
พ่อใหญ่จอยนะ
อือ
เออลืมถามเราเราเอากระตุ้มน้ำไปแล้วเอาเข้ามาอยู่บ่
บ่เที่ยง
มามามากินด้วยกัน
น้องแกมบุ้มขึ้นมาไปใส่เฮ้ย
ตอนนี้ไปสบายดีพี่น้อง ทางรถทางรถมาไปนะ
มีสตางค์
ไปเอาออกนอกก็ได้เนาะ
เอานอกเลย
โจกอยู่นอกเด้อยืดมาทางหลัง
กราบสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
เจ้าของซ่องเห็ดยังมั่มบ่ลูก มามาไป
อืมเดี๋ยวของจ้องเลยเนาะ
โอ้ยบองมาตาย
กินแกงหน่อไม้ยามเที่ยงเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคน
บ่บ่วงกัน เอาเข้ามาไว้ทางหน้าที่เลยบ่ถึงกันได้ยืดเอา
อืม
บอยืดทางหลัง อย่างยืดเอา
ว้าเธอตื่นมาละบาน
มาลูกมา
ตัวป่วนมาละบาน
อืมตัวป่วนสบายดีป่ะลูกเลยลูก
มาอะไรกอดกับแม่ลูก
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บแม่น้องอันนี้เป็นคนแกง
คุณแม่จูดหายลูกแม่จูดหายให้ป่ะ
ว้าว
มันเพชรลูกเพชรแม่จูดหาย
เอาคือเสียงรถทางนี้บ่
เกี่ยวหน้าโอลาน
บ้านเขาตะโอลาน
ว่ามันแป๊บเดียวเนาะเขาปั่นแล้ว
อ๋อ
ไว้เนาะ
มา
แซ่บพี่น้อง
ยกเด้อขาวทางล่างพี่น้องแม่น้องบุญ
อืมอืม ยกเอาไหมลูก
เดี๋ยวดินบ่ลูก
ยกทั้งเราซาผม
อืม เหมือนน้องเอ้ยแกงแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
สุดยอด
ถ้ากินซุ่มกันอะแซ่บเบิด
ไปแกงคายเลยบอกกรุงเทพทำสิคาย
แกงลาวเนาะ
อืมว่ามันจะใหญ่
อืมแกงเราอยู่ไทยเขาแกงกันแบบใด
แกงเปิดแบบลาวๆอืมแม่นดีละ
กินบ่แม่กับปูเนา
เป็นมือเราเองเนาะ
กินบ่
อืม
ผู้เนาหวนๆบ่
ปูเน่ากับปูดอง มาพ่อมา มันจอกก่อน เอาไปลูก ยายเรียไปอีกตัว
อีพ่อมากับไผซะ
บุญปึ้งนั่นเอง
พ่ออันเนยไปทางไหนซะ
เอาดมให้น้องนะ
กินกินกินในลายเด้อจะหมอยังเต็มหมอ
แซ่บน้องแซ่บ
ไปหามาเลยพี่น้อง
แม่น้องแก้มบุ๋มก็ไม่
แม่น้องแก้มบุ๋มกับแม่น้องอันเนย
แซ่บเนาะ
หาอยู่ด
มาทำไมมากินน้ำกัน
ไปมาสิ
เอาเลย
มึงเปิดตู้กันเลยลงไปยัง
เอาเสียงมัน อร่อยมันถาม
มึงจะเอาบ่
พอได้เงินให้ขาเสีย
เบิ่งจะรถกันเด้อพี่น้อง
มาลูกก็มา เดี๋ยวบางป่ามาพี่ลูก
แต่บ้างได้อพ่อใหญ่จอยขึ้นมานี่
พ่อใหญ่จอยมา
โอ้ยหละห้ากระตื่นบ่ห้องปลาจิกแม่นห้องปลาจิก จือทุกอันเครื่องโทรศัพท์ไผหูเบิด
ถือว่า
แม่น
แต่เขาลากคนนี้จืด
ได้เพาะทางเรือลูกบ่
นั่งมา
ถ้าทางนั่งแก้มบุ้มกันนะ
ใหญ่จะยิ้วขาวน้องเลย
เสียตลอด
มาไปเลยนะ บุ้มบุ้ม
ที่ผ่านยังไม่ใหญ่จืด
มานั่งนะบุ้ม นั่งเยี่ยงนอกเออ
นะหมอใหญ่ผม
เป็นกัน
ไปดี
อ๋อเต็งขาน้อง
ที่ผ่านที่มันยังลายไปเลยนะ ไป
เป็นขาหนอก
เต็มที่
ป่าน้ำใหม่นี่นะเนาะ
นี่บอกว่าใหม่
ต้องชวนเราเองนะพอ ก็เลยเนาะไอ้แม่ก็มีแต่หนอมันบ่เสียง
อืมแซ่บครับน้องเอ้ย
แล้วไปห่วงบ่
เงินนานนี่
มีแล้วหายยังไม่ได้บ้าง ลองเข้า
เขาบอกว่า
มา
เอาปูธิดาเนาะ
แล้วก็
แม่ไปหาหน่อไม้หน้าปูธิดาเนาะลูกเนาะ
ก่อนนะ บุ้มบุ้มอ่ะ เอาแม่ค่ะ แม่น้อง
ห้องเนยลูก
ก่อนนะ มากินกับกินไว้ ไม่กินขับไปหมดเลยค่ะ
ลูก
น้อง
แซ่บเนยกับหยาบนะลูก
กินยำเที่ยงเที่ยง หลายคน
ซุ่มแซวพี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย
หาสาว
เราที่หากันอยู่หลังก็
แม่น
มันอยากจืดมันกินก่อนหมูนะ มันแบ่งกินก่อนหมูมันหิวพี่น้องเอ้ย
มันบ่ายเนาะเว้ย
บ่ายบ่าย
บ่ายแล้ว
บ่ายแล้ว
บ่ายบ่ายแกงหน่อไม้ไหลพี่น้องเลยมันทอด บรรยากาศแบบเที่ยงเนาะ
เป็นระบอก
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อยากกินนะ
เดี๋ยวอีกันนะลูก
ตื่นมาเห็นโทรศัพท์แม่สาวไว้พนะ โทรศัพท์แม่เนย เนยสาวไว้ อยู่
จือเบิดน้องไผกัน
มีขนาดไหมลูก
นางเป็นคนชื่อ
พักกันแยะพร้อม
ผักขะแยะก็มีบ่
กับพวกเราก็มี
ถือใจพญายจ่อยแนวของหมักเพิ่น
นับเขาในเพาะนับเขา เขาอีกนิดนึง ได้จากลำกับไม้
เอาไป นี่ก็แทนหนึ่ง ที่พันเติมน้ำมันครับ
เรือดานะ ยอด อะไรนะ
เติมมาหาที่พัน มันจะเนาะ
รถเกี่ยวข้าวเด้รถเกี่ยวข้าวลอย
มันจะเผาดินดินเชียง
อืม ตัดคอเด็กหน่อยนำ
แต่เขาจะเกี่ยวเต็มมัน ในโหลดแล้วแล้วเขาจะเอามาเท
เดี๋ยวมันใส่กระสอบเลยนะ
สิบสอง สิบสอง
สิบสองก็บอก
เกี่ยวใหม่
แพงนะเป็นสอบนั่น
สอบหนึ่งสองพัน
ป่า
เป็นเงินบาทกะหกสิบบาท
หกสิบแปดสิบ
ชิบเลยเว้ย
แปดสิบแปดสิบบาทจะแพง
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะเศร้าพัน
มันจะพอ
พันหนึ่งแปดสิบบาทนะ
แม่
เติมแล้วแปดสิบพันแหละ
แปดสิบบ่
อันเงิน
บ่ฮอด
ว่าว่าเงินบาทแล้วเนาะ
บ่ฮอดแปดสิบบาทเจ็ดสิบบาท แม่น
เขาคัด
ที่สามสิบห้า
อืมเขาเจ้าจะได้เงินบาท อันเงินเงิน จะเอาไหมน้อย
เอายังแม่
แกงป่า
มาใหญ่มา
มาลามครับ
มาหน่อยสิ
คือบ่หมุนกล้อง หนาขาวเนาะแต่ละคน
อืมเหลือป้าก็เหลือลาน
หนาสนุกหนาขาว
หาผู้สาว
ฮะ
<laughs>
หมองามได้เสียเอาเนาะ
ตักลูกแกงใหม่ตักลูก
ว้าย ผู้ป้าค่ะ
โอ้เอาสิอะไรมา
อ่าแม่น้องกิ๊กขาวกับหมูบ่
เขาว่ามีสี่สิบสนิทเหรอ
กินกันพี่น้องอืมก่อนเลย
เอาแห้งนะมันดีนะ
เออน้องนัดนำคือกัน
ยังลูก
น้องนัดเห็นแต่แก้ม
กี่ยัง
นี่นะให้หนักเนาะ
ขางเมืองหนึ่ง
กินแต่แก้มข้างเดียวว่าซั่น
อืม
น้ำมันลง
คือวานพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ใจกับแม่นั่นคือวานต้องมาก่อนนะนะ
นิดนึงพี่น้อง
อีซาเขาเลยนะพี่น้อง
อันนี้ก็ได้คือวานกับแก้มบุ๋ม
นั่นก็เป็นครูว่างกับแม่
ป้าอันนี้ก็เหือไหลไข่ย่อยเลย
ละข้าวบ่
ตักตักรอบซองพี่น้องเอ้ย
อ่าเธอ
สองก่อนตักรอบซองแล้ว
ข้าวก็ได้เป็นยังเป็นยังเป็นยัง
ถ้วยแรกเบิดแล้วพี่น้อง
แม่น
มีถ้วยซอง
แม่น้องแกมบุ้มจะกินเผื่อเด้อพี่น้อง
แม่แม่ แม่นเฮาลงลงอันสอดกันบ่เนี่ย
ว่า
คือว่าเขาโลเขาจื่ออยู่นะ
ถ้วยที่สองพิษกันเรื่องสอด
ที่สองห่อนมาให้พ่อใหญ่จอยหน่อยเหรอ
เนาะ
เอามามาให้เพื่อนอิ่มนะ
อืม
พี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆมา
จกจก
แม่น
เยี่ยม
แล้ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
อืม
แซ่บพี่น้องเลย
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆบัดนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อต่อไปสบายดี
เอาแม่บ่ตา
บาดี
ก็หัวลงอีหล่ะนมลง
อืม
มาลงลูกก็มาลง
อื
อืม
ป้าแต่หอนอันนี้เขา
ม